สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2565 ร้อยตำรวจโทเจริญเหลาธรรมทัศน์ นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย เปิดเผยถึงสถานการณ์การส่งออกข้าวของไทยว่า ในช่วง 4 เดือนแรกตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายนนะคะ พบว่ามีปริมาณ 2,291,916 ตัน มูลค่า 39,445.8 ล้านบาท หรือ 1,203.3 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ โดยปริมาณเพิ่มขึ้น 52.7% และมูลค่าเพิ่มขึ้น 36.4% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2564 ที่ส่งออกปริมาณ 1,500,593 ตัน มูลค่า 28,914.5 ล้านบาท หรือ 965.7 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ส่วนการส่งออกข้าวไทยเดือนเมษายน 2565 มีปริมาณ 548,636 ตัน มูลค่า 9,977.6 ล้านบาท โดยปริมาณและมูลค่าส่งออกลดลง 15.3% และ 10.0% ตามลำดับค่ะ เมื่อเทียบกับเดือนมีนาคม 2565 ที่มีปริมาณ 647,608 ตัน มูลค่า 11,085 ล้านบาท เนื่องจากในเดือนเมษายนที่ผ่านมา การส่งออกข้าวขาวและข้าวนึ่งมีปริมาณลดลง เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านะคะ ซึ่งเป็นผลมาจากการที่ราคาข้าวในประเทศเกือบทุกชนิดปรับตัวสูงขึ้นมาก ส่งผลให้ราคาส่งออกปรับสูงขึ้นไปด้วยนะคะ ทำให้ผู้ซื้อบางส่วนชะลอการสั่งซื้อและรับมอบสินค้าค่ะ โดยในเดือนเมษายน 2565 มีการส่งออกข้าวขาวปริมาณรวม 199,939 ตัน ลดลง 35% นะคะ เมื่อเทียบกับเดือนก่อน โดยส่วนใหญ่ส่งไปยังประเทศอิรัก ญี่ปุ่น โมซัมบิก มาเลเซีย แองโกลา เป็นต้นค่ะ ขณะที่ข้าวนึ่งมีการส่งออกประมาณ 94,572 ตัน ลดลง 18.9% เมื่อเทียบกับเดือนก่อนนะคะ ส่วนใหญ่ยังคงส่งไปยังตลาดหลักในแถบแอฟริกา และตะวันออกกลาง เช่น แอฟริกาใต้ เยเมน ไนเจอร์ เป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การส่งออกข้าวหอมมะลิ ต้นข้าวกลับมีปริมาณเพิ่มขึ้น 4.6% ค่ะ เมื่อเทียบกับเดือนก่อน โดยมีปริมาณส่งออก 149,594 ตัน เนื่องจากมีการส่งออกไปยังตลาดตะวันออกกลางเพิ่มขึ้นค่ะ ในขณะที่ตลาดประจำเช่น สหรัฐอเมริกา ฮ่องกง แคนาดา สิงคโปร์ ก็ยังคงมีการนำเข้าอย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับเดือนพฤษภาคม 2565 คาดว่าการส่งออกข้าวจะอยู่ที่ระดับประมาณ 600,000 ถึง 650,000 ตัน เนื่องจากผู้ส่งออกยังมีสัญญาส่งมอบที่ค้างจากเดือนก่อนอยู่พอสมควรนะคะ ในขณะที่ตลาดหลักที่สำคัญในแถบตะวันออกกลาง เช่น อิรัก สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ ตลาดเอเชีย เช่น จีน ญี่ปุ่น ตลาดแอฟริกา เช่น แอฟริกาใต้ แองโกลา โมซัมบิก รวมทั้งตลาดอเมริกา เช่น สหรัฐ แคนาดา ยังคงมีความต้องการการนำเข้าอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่สถานการณ์ด้านโลจิสติกส์และการส่งมอบมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ประกอบกับภาวะค่าเงินบาทยังคงอยู่ในทิศทางอ่อนค่า ส่งผลให้ราคาข้าวอยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันกับประเทศคู่แข่งได้นะคะ โดยราคาข้าวขาว 5% ของไทย ณ วันที่ 1 มิถุนายน 2565 อยู่ที่ 465 เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะ ขณะที่ราคาข้าวขาว 5% ของเวียดนาม อินเดีย และปากีสถานอยู่ที่ 423 ถึง 427 และ 338 ถึง 342 และ 373 ถึง 377 เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะ ตามลำดับ ด้านราคาข้าวนึ่งไทยอยู่ที่ 480 เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะ ขณะที่ข้าวนึ่งของอินเดียและปากีสถานอยู่ที่ 348 ถึง 352 และ 392 ถึง 396 เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ลากันไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for some.